ชื่อ
แพม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอะไรจ๊ะเรามา น้องใหม่ ใช
สวัสดีค่ะ
่
ชื่อปอยนะคะ
ชื่อโบค่ะ
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
ชื่อ ชื่อ ชื่อโบนะคะมาเรามาทำเวลากันดีกว่า
ใช่อ่ะ
6 รุ่นวันนี้เราจะมาเสนอกัน
หกรุ่น
6 รุ่นนะคะตัวเองจ๋า
วันนี้มีโค้ดเหมือนเดิมไหมพี่โบ
นะ มีโค้ดเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ทางด้านล่างนี้
ใช้ได้ทุกรุ่นเหมือนเดิม
ใช้ได้ทุกรุ่นเหมือนเดิมตัวเองใครเข้ามาแล้วก็ดูคลิปให้จบก่อน
ใช่
แล้วก็มาเอาโค้ดไปจะบอกว่าโค้ดอะจึงปึง
จึงมาก
เลิศเลยล่ะ
เอ้ย
นะ
หนูก่อนเลยไหม
อ่ะ เราเริ่มจากน้องปอยก่อนเลยจ้า
ใช่น้อง
สวัสดีค่ะ ปอยนะคะ เดี๋ยวปอยจะมาแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นงานโกดี้นะคะ ตัวงานเนี่ยจะเป็นงานหน้าหัวเข็มขัดทองนะคะ ส้นสูง 2 เซนค่ะ รุ่นนี้หน้าเท้าอวบนะคะ ตรงไซส์ได้เลยนะ หน้าเท้าปกติลด 1 ไซส์นะจ๊ะ ใครสนใจนะคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
แล้วก็รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด5สีเลยนะคะตัวเองจ๋ามีสีอะไรบ้างเอ่ย
มีเป็นสีกากีค่ะ สีเบจ สีดำ แล้วก็เป็นงานสีนูดนะคะ
ใช่ส่วนอันนี้เป็นสี pink gold ค่ะตัวเองโกลดี้อะไหล่สีทองคือสวยมากๆเลยตัวนี้นะทรงสวยเก็บหน้าเท้าได้ดีเลยนะคะอย่าลืมว่าลิงก์ด้านล่างเนี่ยเอาไปใช้ไม่ใช่ได้ว่าแต่กับรุ่นนี้นะ ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะอ่ะรุ่นต่อมากันบ้างรุ่นต่อมานะคะรุ่นต่อมาเป็นตัวนี้
ใช่ใช่
soft touch ตัวเองจ๋าใครที่เดินบ่อยเดินเยอะหรือว่ายืนนานๆนะจัดรุ่นนี้ไปได้เลยค่ะตัวนี้นะเสริมเต็มรูปพื้นแบบนี้เลยอยู่ที่นิ้วหนึ่งรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่ใช้โค้ดได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ข้างล่างนี้เอาไปกรอกได้เลยนะคะตัวนี้เน้นเดินเยอะเดินนานนะคะรองเท้าน้ำหนักเบานะตัวเองคุณแม่ตั้งครรภ์ใส่ได้ด้วยนะตัวนี้ คุณแม่ตั้งครรภ์ใส่ได้เพราะว่างานพื้นเขา support นะคะตัวเองจ๋าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นของคุณแม่นะคะเท้าอวบเท้าบวมขึ้นคุณแม่ใส่รุ่นนี้ได้เลยนะจะมี6 สีนะคะก็จะมีสีแดงเนาะสีน้ำตาลจ้าแล้วก็สีเบจสีครีมแอดบอกว่าแอดมินใส่ตัวนี้อยู่
ดีมาก
ซื้อซ้ำนะเอาคิดดูสิ ซื้อซ้ำน่ะใช่ซื้อซ้ำตัวเองเปิดใจรุ่นนี้กันก่อนก็ได้นะแล้วโค้ดเยอะนะบอกก่อนนะซื้อรุ่นนี้ไปคุ้มนะคะนี่สีขาวสีดำแล้วก็สีเทาจ้านี่อ่ะ
น่าสนใจมาก แล้วก็มากันต่อนะคะ เป็นงานโบนะคะ โบหรูโบหลามากลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นงานคิวปิดนะคะ ด้านหน้าเป็นงานหน้าโบ เป็นงานส้นเตี้ยส้นแบนนะคะ พื้นนุ่มหนังนิ่ม มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี หน้าเท้าอวบนะคะ บวกเพิ่ม 1 ไซส์ หน้าเท้าปกติตรงไซส์ได้เลยนะจ๊ะ ใครชอบใครสนใจกดกันได้นะคะ จะมีเป็นงานสีเมทัลลิกนะคะ สีดำนะ แล้วก็เป็นงานสีบราวน์ค่ะ สีอีก 2 สีเนี่ยจะเป็นงานสีเบจและสีกากี ใครสนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ดกันด้วยนะคะ
อ่ะไปไหนมาเมื่อกี้
ฮะ อ่ะต่อกันค่ะ
อ่ะ
รุ่นต่อมานะคะ ตัวนี้
อุ๊ย
ของโบนะคะจะเป็นตัวโมอานะ
ติดหมู
แล้วก็
มอลลี่นะจ๊ะนี่เลยอ่ะมอลลี่ก่อนเนาะมอลลี่เนี่ยจะมีทั้งหมด4สีอันนี้เราเคยทำไปหรือยัง
นี่มอลลี่ก่อนมอลลี่ก่อน อัน
ไม่แน่ใจแต่ว่า
นี้เราเนี่ยไม่แน่ใจตัวเองลองไปไล่ดูได้
เพราะมันสวยเพราะมันสวยเพราะมันจึ้งเพราะมันแบบอย่างนี้เลยจะเอามาแนะนำอีกรอบนึงเนาะเขาก็จะมีทั้งหมด4สีนะคะรุ่นนี้เป็นงานลดไซส์เท้าปกติลด1เท้าอวบเท้าอ้วนใส่ตรงได้เลยนะจ๊ะอ่ะสีที่โบถืออยู่อันนี้จะเรียกว่าสี
ใช่
กากี
กากีนะจ๊ะส่วนนี้จะเรียกว่าสี black สีดำแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเรียกว่าสีเบจนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเรียกว่าสี rosy นะจ๊ะตัวนี้หนังนิ่มนี่เลยแล้วก็พื้นนิ่มด้วยตัวน่ารักด้วยนะจ๊ะงานโบถ้าสนใจนะไปที่เดิมได้เลยที่นัดที่ใหม่ของเราเนาะ
ใช่ จะบอกว่าตัวนี้มาไวไปไวมากเลยนะตอนนี้สต็อกแน่น
ใช่
เอาโค้ดไปกรอกบอกเลยคุ้ม
ใช่
นะแล้วก็ไซส์ระหว่าง 37 ไปจนถึง 40 บอกก่อนว่าไซส์นี้นะ สาวๆใส่ไซส์นี้กันเยอะนะ หมดไวด้วย 37 ไปจนถึง 40 ใครไซส์ระหว่างนี้รีบไปกดรีบไปตำเลย
ใช
แล้วมีโค้ดให้คุ้มจริงๆนะใครมาผ่านมาเจอคลิปนี้นะ
่ ใช่แล้วจ้า
เอาโค้ดไปนะคะอ่ะต่อมาเป็นรุ่นนี้กันบ้างทรงโลเฟอร์นะคะ ตัวเองจ๋าโมอางานทรงโลเฟอร์งานยูนิเซ็กใครที่อาจจะเบื่องานหวานหน้าดอกไม้นู่นนั่นนี่มาดูความ unique รุ่นนี้กันนะ ใส่ได้หมดเลยไม่จำกัดเพศจะชายจะหญิง LGBT ตัวเองเป็นงานส้นเตี้ยนะคะ ปลายหัวตัดนะนวมหนังข้างหน้าใส่แล้วมีปกรุ่นนี้ใส่เหยียบส้นได้รองเท้าน้ำหนักเบานะ บางคนนะใส่แต่ผ้าใบลองเปลี่ยนสิ เปลี่ยนเป็นงานหนังบุคลิกเปลี่ยนเลยนะ
ใช่
มีให้เลือกสีสีแล้วโทนสีคือ match ง่าย ไม่แย่งซีนชุดใส่ได้ทุกลุคแน่นอน กากีน้ำตาลดำแล้วก็เบจเท้าอวบกว้างบวกไซส์1โมอาตัวนี้ นี่รุ่นนี้
ใช่จ้า สนใจก็คือไอ้นี่เลยเนาะแล้วมีอีกหนึ่งรุ่นอ่ะน้องปอย
อีกหนึ่งรุ่นมา
เดินเข้ามาลูกเข้ามาหยิบรองเท้ามาด้วย
เท้ามาเลย เอาพริมโรสมานะคะ วันนี้ก็คือมา 3
เรามีน้องปอยมานะจ๊ะนี่เป็นไง
มา 2นะมา 3 อย่าถาม 4 นะคะ มา 3 คนแค่นั้นพอนะ
พูดไปเรื่อยไปเปื่อยมาก
พูดไปเรื่อยมา กมารุ่นนี้กันเถอะนะ
อ่ะ พิมพ์โรส
พิมโรสนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานส้นเตารีดนะ ตัวเองเห็นไหมเตารีดความสูงอยู่ที่ 2 นิ้วเลยนะคะ งานส้นกว้างๆ แต่งอะไรเอ่ย อะไรกุหลาบปั๊มนะ
นี่
กุหลาบปั๊มแบบนี้น่ารักมาก นี่เห็นไหมแล้วทรงแบบปลายหัวตัดบอกก่อนว่าความยาวหน้าเท้าก็คือไม่สั้นไม่ตื้นนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
สีดีมีด้วยกันทั้งหมด 5 สี ใครเดินงานส้นเล็กไม่ถนัดเอาตัวนี้ไป อวบหน้ากว้างบวกไซส์หนึ่งเดี๋ยวให้น้องไล่สีให้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะสีนี้นะคะจะเป็นงานสีดำนะคะ
นี่
แล้วก็เป็นงานสีชมพูค่ะ
นี่ น่ารัก
สีบราวน์นะคะ สีเทาแล้วก็สีเบจค่ะ
ใช่
นี่
อ่ะ
อย่าลืม
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครบแล้ว
หมดแล้ว
5 รุ่น
ก่อนจะไปก่อนจะจากกันไปฝากอะไร
ฝากกดใจ
กด
ไลค์
กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็
กด ฝากกดใจกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม
ใช่ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันนะจ๊ะอันนี้ก็ EP 9 แล้วฝากน้องปอยด้วยนะคะ
เลิศเลย
คือ ไม่
คลิปหน้าอาจจะแบบสดใสกว่านี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีนะคะ